ไปไปพ่อละ โอ้ย หลอดลมหลอดตายพี่น้องเอ้ยเตยล่าแล้วแล้ว
หนึ่งวันพันเหตุการณ์
คือแบบว่า นึกว่าอยู่ที่สนามรบ
อิสราเอล
นึกว่าอยู่สนามรบ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะแต่ว่าสถานการณ์แบบเบิดขึ้นสอดแจ้งคือแบบ ปั่นป่วนแห้ง จะบอกว่างานนี้เป็นไปด้วยความไม่ ไม่สงบ แต่ก็จบไปได้ด้วยดี ถามว่า หน้าเวทีตีกันจักรอบนับบ่ถ้วน รอบนอกอีกเหตุการณ์ที่มันบ่ปกติหลายๆอย่างคือแบบ เฮากับประคับประคองจนว่า ตลอดสอดแจ้ง เตยล่ากันจนแล้ว มันเป็นอีหยังที่แบบ โอ้ สุดสิเว้า สุดสิเว้าอีหลีขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณพี่น้องที่อยู่ ทนอยู่สู้นำกันจนสอดสอดแจ้ง นั่งอยู่หลังห้านทั้งเทือสดมามาอยู่เสียงบลึมตึมต่ำขึ้นห้องตายไว้ไว้
อีบลุ่มบึมบัม
ย้อนว่าตกใจบลึมบุมบามแห้งอีหลีตกใจค่ะ ไปพี่น้องไปตอนน้ำห้องค่ะ ไม่หยังอีก ไม่หยังมาดิ ไม่หยัง
เนียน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 
หมูเขาสิล่องห่านกระดักไว้บ่ให้ลงโอ้ยเงือดหลายไปสาว ไปไปไป
มันจืดมากเลยขนาดฝนไม่ตก
ชุดเปียกหมดแล้วค่ะไปไปพี่น้องลงห่าน โอ้
ยางมากว่าแม่นนางฟ้าลอยมากไหม
ไม่ไหว ฮะ เอา
แต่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 
อีกเทื่อนึงเร็ว
อหย่างอยู่บ่เยอะ
ดนตรีสุดท้ายแต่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 
เข้าให้เด้าไม่ได้ให้เด้อหลัง
ไปน้องกัน
โอ้ยไปไปไปลงหัน
ครับน้องแนนก็
อ้ายเด้าดูแต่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 แฮทแฮท <laughs> อุ้ยเมื่อยเจนี่แฮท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 เออ มาได้ไอ้ไหมต้องเดาก่อนแฮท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 
บอค่ะต้องไปเหยียบค่ะ ต้องไปเหยียบ
สัว
ไอ้นั่นต้องไปเหยียบไปเหยียบค่ะได้ได้ได้ นี่แม่
เอาท่านั้น เอาท่าสากนั่นเร็วๆแต่แดดแดด
ดนตรีสุดท้าย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
แฮทแฮทแฮท
แต่เต๊ก
อุ้ยจะนานไหม
ปะนันละว่าจะคว้างกัน
เจ้าเฮ็ดดนตรีเจ้าเป็น เอาไหมเจ้าเป็นนักดนตรีไหม แต่แต่
เออ
คือว่าเฮ็ดท่านนะเฮ็ดพร้อมกันไหม
แต่
ไปไปพ่อละ โอ้ยข่อยเมื่อยหลายมื้อนี่บ่ได้เมื่อยหยังเด้ข่อยเมื่อยตกใจเดี๋ยวก็บึ้มบั้มเดี๋ยวก็ตึมตั้มเดี๋ยวก็หยังโอ้ มาลงโคงเคงมากแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี เออไป